I'm at the
โอเค สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรามาอยู่ใน map <coughs> Backroom Attack ซึ่งก็เป็นแบบเดิมนั่นแหละเอ่อรีวิวไปก็ไม่ค่อยมีคนดูก็รีวิวรีวิวไปก็ดีละ <coughs> ซึ่งก็มีบอสตัวใหม่ จริงๆมันมีนานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมารีวิวรีสิบสองนาทีนะเอ้ยรีสิบสองชั่วโมงนะ ซึ่งแนะนำให้ไปโรงงานน้ำพอเผื่อได้ของดีกับเขาบ้าง ไม่ไม่ได้มีดีดีในโลกนะน้อง พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโอเค ซึ่งจะมี challenge challenge โหมดธรรมดากับ hard challenge ซึ่ง hard challenge ก็จะยากหน่อยก็ได้หมื่นห้าเลยนะ ส่วน challenge ธรรมดาก็ได้หมื่นกว่า ก็รวมรวมสองหมื่นห้าหมายความว่าคุณสามารถซื้อตัวพวกนี้ได้ ซึ่งสองตัวนี้ผมจะไม่รีวิวให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าไปดูช่อง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ให้ไปดูช่องอื่นเอานะ เพราะว่าแม่งแพง ตัวนี้สี่หมื่นส่วนตัวนี้ห้าหมื่นไม่อันอันนี้ถ้าเป็นอีเวนต์ไม่ใช่เพจเพจเขียวนะจ๊ะ ส่วนพวกนี้ผมซื้อมาเพื่อมารีวิวให้ทุกคนดูนะ โอเค โอเค ตัวนี้ผมจะรีวิวก่อนนะ ซึ่งผมจำได้นิดๆหน่อยมั้ง แต่ skill Q จำได้อย่างดีเพราะว่า skill Q มัน damage มันจะไม่เปลี่ยน damage อยู่ที่ damage อยู่ damage Q ตัว Q อยู่ที่พันกว่า ส่วน skill E จะเป็นการยิงปืนเนาะ โอเค damage ประมาณอยู่สองร้อยนะ เพราะว่าผม อัพมาเป็นเวลห้าน่าจะเพิ่ม ถ้าไม่แน่ใจก็ไปดูช่องอื่นเอา ก็นั่นแหละว่าผมก็ติดเรียนอยู่นะ ติดเรียนติดการบ้านอยู่ มั้งมั้งนะ ติดเกมมั้งโอเค ไม่มีอะไรมากนะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะ อืม โอเค อืม โอเค ต่อไป speaker อัปเกรดแนว ตัวอะไรไม่รู้นะ ก็ ผู้ชายผู้บ่าวเนาะ โอ้โห ยิงปืน โอ้โหโห damage นี่สุดยอดมากเลยทุกผู้ชม เป็นการเอาปืนออกมาจากข้างหลังแล้วก็ยิง damage อยู่ที่แปดร้อยห้า เออ ใช่ใช่ก็เวลหนึ่งนี่หว่าเนี่ยแหละ ส่วน skill Q จะเป็นการปราดแล้วบิน บินแล้วปาดคนอื่น ต่อให้ผู้อื่นตายเลย <laughs> อันนี้ผมแนะนำนะซึ่งอีเวนต์หมดไปแล้วแหละ เพราะว่าตัวใหม่มาแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละใครๆก็เห็นนะ เพราะว่าผมกลับมารีวิวอันเก่ามาก่อน เดี๋ยวอันใหม่ค่อยกันแล้วกัน โอเค อันใหม่มันง่ายกว่าไงเอออันเก่ามาก่อน โอเค มีประมาณนี้เนาะโอเค มีประมาณนี้ อืม โอเคแจ๋วส่วนก็ เอ่อ ตัว เรียกยังไงดี เรียกไม่เป็นว่ะ โอเค ช่างมันเงี้ยก็เหมือน speaker ธรรมดาเนี่ยแหละใช่แต่ไม่ใช่ปะอีตัวธรรมดาเนี่ย skill E จะเป็นการเอ่อทุบร้อยห้าสิบเป็นคลื่นเนาะโอ้แรงอยู่นะสามครั้ง แล้วก็ คิว คิว จะเป็นการปาดปาดหนึ่งที damage อยู่ที่ห้าร้อยโคตรเชี่ยเลย damage แรงชิบหาย ซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิว ผมกะเอาไว้รีวิวเฉยแต่รีวิวไม่ทันไง ก็เลยยังไม่มัดรวมกับตัวใหม่นะ ตัวใหม่ค่อยเอาไปแยกรวมแล้วกัน ซึ่งตัวใหม่นี่สุดยอดมาก เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังคลิปแล้วนะ เดี๋ยวคลิป อืม คลิปใหม่น่าจะ อืม คลิปใหม่ผมว่าน่าจะ เอ่อ พรุ่งนี้มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจ โอเค มันก็มีอยู่แค่นี้นะ ดูแล้วกันนะ หรือว่าถ้าแบบไม่อยากดูตามรูปก็ เดี๋ยว ผมจะมีอยู่ตรงนี้แล้วนะ อืม อืมโหจริงๆเลยเนาะอ๋อโดนตีอ้อเลยโดนตีเอ้ย จะตายแล้วโอเคไม่มีอะไรมา อีโวพวก อีโว ไม่มี สถานะ อีโว ไม่มีนะทุกคนโอเคมีมานานนี้แหละสี่นาที คุ้มค่า เรื่องการตีบอสตัวใหม่ ตัวใหม่มี อีโว ไหม คลิปหน้า เดี๋ยวผมบอก challenge mode ค่อยเล่น แล้วแต่ทุกผู้ชมอ่ะผู้ชมมีจิตใจศรัทธาที่จะเล่นกับ challenge mode บอสใหม่นี่ผมแนะนำไปหาเล่นกับเอาเองนะ เพราะว่าบอสแม่งแม่งฆ่าเวลา จริงๆ เล่นมาแล้ว อืม โอเควันนี้ผมขอกราบลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ เจอกันเจอกันอืม